ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟังไปเถอะซีรีส์นิวเคลียร์คืออะไร EP 3 ตอน โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทำงานยังไง วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งเข้าสู่หัวใจของพลังงานที่ทรงพลังที่สุดบนโลกใบนี้ กับการเปิดเผยกลไกเบื้องหลังของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ สถานที่ที่บางคนกลัว บางคนสงสัย และบางคนเชื่อว่าอาจเป็นกุญแจสำคัญของการอยู่รอดของมนุษยชาติในอนาคต หลายคนอาจคิดว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์น่าจะเต็มไปด้วยเครื่องจักรลึกลับ มีปุ่มมากมายกับเสียงเตือนแปลกๆ เหมือนในหนังไซไฟ แต่จริงๆ แล้วหลักการทำงานของมันเรียบง่ายกว่าที่คิดมาก และที่สำคัญมันมีเป้าหมายเดียวกับโรงไฟฟ้าทั่วไป นั่นคือการผลิตไฟฟ้าให้เราใช้นั่นเอง แล้วมันต่างจากโรงไฟฟ้าถ่านหิน หรือโรงไฟฟ้ากังหันลมยังไงล่ะ คำตอบอยู่ที่แหล่งพลังงานที่ใช้สำหรับสร้างความร้อน เพราะในที่สุดแล้วไม่ว่าโรงไฟฟ้าจะใช้พลังงานอะไร จุดหมายปลายทางคือการเปลี่ยนน้ำให้กลายเป็นไอน้ำ แล้วใช้ไอน้ำหมุนกังหันเทอร์ไบน์ซึ่งต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ไฟฟ้าที่ได้จะถูกส่งเข้าสายส่ง จ่ายไปยังบ้านเรือน โรงงาน และอาคารต่างๆ ทั่วประเทศ เสียงเปิดสวิตช์ไฟเล็กๆ ในห้องของคุณ อาจมาจากปฏิกิริยาอะตอมที่เกิดขึ้นหลายร้อยกิโลเมตร จากจุดที่คุณนั่งอยู่ตอนนี้ก็เป็นได้ ระบบทำความเย็นเป็นอีกส่วนที่สำคัญมากในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ เพราะถ้าระบบหล่อเย็นล้มเหลว ความร้อนในเตาจะสูงขึ้นเรื่อยๆ และอาจนำไปสู่อุบัติเหตุระดับร้ายแรง เหมือนกับที่เกิดขึ้นในฟุกุชิมะ ดังนั้น โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ทุกแห่งจะมีระบบสำรองหลายชั้น มีทั้งน้ำ มีทั้งสารดูดซับ และมีเครื่องสำรองไฟ เพื่อให้ทุกระบบทำงานได้ต่อเนื่อง แม้ในภาวะวิกฤต ที่น่าสนใจก็คือ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไม่ได้มีแบบเดียว แต่มีหลายรุ่น หลายเทคโนโลยี บางแห่งใช้น้ำเบาเป็นตัวหล่อเย็น บางแห่งใช้น้ำหนัก บางที่พัฒนาต่อไปถึงขั้นใช้ก๊าซหรือแม้แต่โลหะเหลวเลยก็มี ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ งบประมาณ และระดับความปลอดภัยที่ต้องการ หนึ่งในสิ่งที่คนมักจะเข้าใจผิดคือ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไม่ได้ปล่อยควันพิษออกมาอย่างที่หลายคนคิด ควันที่เราเห็นจากปล่องยักษ์ คือไอน้ำจากระบบหล่อเย็น ไม่ได้มีสารกัมมันตรังสีเลยแม้แต่น้อย ถ้ามีการจัดการอย่างถูกต้อง และเป็นไปตามมาตรฐานสากล โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เป็นหนึ่งในแหล่งพลังงานที่สะอาด และมีประสิทธิภาพมากที่สุดในโลก และหากเปรียบเทียบกันให้เห็นภาพชัดๆ ถ้าเราอยากผลิตไฟฟ้าให้เมืองใหญ่ทั้งเมือง ยูเรเนียมไม่กี่กิโลกรัมก็เพียงพอ เทียบกับถ่านหินที่ต้องใช้เป็นร้อยตัน นั่นคือพลังที่ซ่อนอยู่ในนิวเคลียสเล็ก ๆ ที่ตามองไม่เห็น และทั้งหมดนี้คือกลไกเบื้องหลังของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ที่ดูเหมือนจะซับซ้อน แต่นำไปสู่พลังงานที่ไหลผ่านปลั๊กไฟทุกวัน โดยที่เราหลายคนไม่เคยรู้มาก่อน หวังว่าคุณจะเห็นภาพมากขึ้นว่า เบื้องหลังของไฟที่เราใช้มีเรื่องราวอะไรซ่อนอยู่บ้างนะครับ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปในซีรีส์นิวเคลียร์คืออะไรตอนที่ 4 ที่เราจะพาคุณไปสำรวจว่า พลังงานนิวเคลียร์มีบทบาทยังไงในชีวิตประจำวันของเราบ้าง ทั้งในโรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า หรือแม้แต่บนเครื่องบินที่คุณโดยสารอยู่ ก็อาจเกี่ยวข้องด้วยเช่นกัน